โอเค สวัสดีครับ เรามาดู ผลของการฉีด ฮอร์โมนไข่นะครับ มะนาวส่วนนี้คือมันไม่ติดลูก ไม่ค่อยติด ไม่ติดมานานแล้วด้วยนะครับ ก็เลยลองเอาฮอร์โมนไข่มาฉีดดู ผลที่ได้คือเป็นแบบนี้นะครับ มันงอกยอดใหม่ออกมาพร้อมกับ มีดอกออกมาด้วย ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า มันจะจับลูกไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามฉีดฮอร์โมนไข่ทุกสามวันสี่วัน ถ้ามันจับลูกยังไงแล้วเดี๋ยวจะอัปเดต ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูว่าอานุภาพฮอร์โมนไข่มัน ได้อย่างนี้นะครับ จากต้นที่ แทบจะไม่ติดลูกเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ มันสามารถออกดอกได้เยอะอย่างนี้เลยนะครับ ปกติแล้วถ้ามะนาวใบมันเยอะกิ่งเยอะอย่างนี้เขาว่ามันจะไม่ออกลูกใช่ไหมครับ ไม่ออกดอก แต่ดูนี่นะครับ หลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนไข่ไป มันก็ แทงช่อดอกให้พึบพับเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไง